ไอไอไอ ไอไอไอมันน่าเจ็บใจไอเช้าไอเย็นไอแล้วน้ำลายกระเซ็นไอแล้วน้ำลายกระเด็นไอเช้าไอเย็นน้ำเหม็นปากไม่มาลายไอไอไอ ไอไอไอมันน่าเจ็บใจไอเช้าไอเย็นไอแล้วน้ำลายกระเซ็นไอแล้วน้ำลายกระเด็นไอเช้าไอเย็นน้ำเหม็นปากไม่มาลาย
ดูและได้ฟังนะครับ เพลงสระไอไปแล้ว จาก ที่ครูทำ คลิปไปเมื่อกี้นี้นะครับ ตอนนี้ให้นักเรียนนะครับ มา ฝึกร้องเพลงสระไอกับคุณครูนะครับให้ร้องตามคุณครูนะครับไอไอไอ ไอไอไอ มันน่าเจ็บใจไอเช้าไอเย็น ไอแล้วน้ำลายกระเด็น ไอแล้วน้ำลายกระเซ็น ไอเช้าไอเย็น เหม็นปากไม้มะลาย คราวนี้ เรามาฟังเนื้อเพลง นะครับ กับดนตรี ประกอบไปนะครับแล้วมาฝึกร้อง ตามเนื้อเพลง ดูนะครับ ไอ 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 ไอมันน่าเจ็บใจไอเช้าไอเย็น ไอแล้วน้ำลายกระเด็น ไอแล้วน้ำลายกระเซ็น
ไอเช้าไอเย็นเหม็นปากไม่มาลายไอ ไอ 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 ไอมันน่าเจ็บใจไอเช้าไอเย็น ไอแล้วน้ำลายกระเซ็น ไอแล้วน้ำลายกระเด็นไอเช้าไอเย็นเหม็นปากไม่มาลาย
ไอ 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 มันน่าเจ็บใจไอเช้าไอเย็น ไอแล้วน้ำลายกระเซ็น ไอแล้วน้ำลายกระเด็นไอเช้าไอเย็นเหม็นปากไม้มาลายไอไอไอ ไอ ไอ ไอมันน่าเจ็บใจไอเช้าไอเย็น ไอ น้ำลายกระเด็น ไอแล้วน้ำลายกระเซ็นไอเช้าไอเย็นละเหม็นปากไม้มาลาย เอานักเรียนนะครับร้องฝึกร้องแล้วตอนนี้เรามาร้องเนื้อเพลงใส่ซาวดนตรีกันนะครับมาเริ่มฝึกกัน น่าพร้อมเตรียมนะครับ ไอไอไอ ไอไอไอมันน่าเจ็บใจไอเช้าไอเย็น ไอแล้วน้ำลายกระเซ็น ไอแล้วน้ำลายกระเด็นไอเช้าไอเย็นเหม็นปากไม้มาลายไอไอไอ เอ้าไอไอไอมันน่าเจ็บใจไอเช้าไอเย็น ไอแล้วน้ำลายกระเซ็น ไอแล้วน้ำลายกระเด็นไอเช้าไอเย็นเหม็นปากไม้มาลาย นะครับเรา ได้ร้องเพลงกับสาวดนตรีไปแล้วตอนนี้นะครับตามคุณครูมาเรามาฟังนิทานเจ้าไอนะครับไม้มะลายกันนะครับว่าเรื่องราว ของมันจะเป็นอย่างไรเรามาฟังนิทานสระไอกันครับเรื่องราวเจ้าไอไม้มะลายนะครับจะเป็น ไปอย่างไร เรามา ฟังพร้อม กันไปเลยนะครับ ตื่นนอนตอนเช้า ฉันเฝ้าแต่ไอ น้ำลายเริ่มไหล ไอเช้าตรดเย็น ใครผ่านไปมาหลบหน้าเมื่อเห็นน้ำลายกระเด็นกระเซ็นถูกตัว ไอไม่ปิดปาก โรคมากมึนหัว ใครๆก็กลัว เจ้าตัวสระไอ หน้าที่อยู่หน้า จัญญาไม่ได้ ชื่อเขาจำไว้ ไอไม้มะลาย นะครับเราฟังสระไอไปแล้วนะครับสระไอนะนักเรียนนะครับเรามาฝึกประสมสระไอกันนะครับผสมคำ แจกลูกคำกันนะครับ แจกลูกคำนะครับชอไอชัยอ่านว่าชัย ต่อไปครับขอไอไข อ่านว่าไข สอไอใสอ่านว่าใส พอไอไพอ่านว่าไพ ปอไอไปอ่านว่าไป อไอไออ่านว่าไอ กอไอไก่อ่านว่าไก่ ทอไอไทย อ่านว่าไทย นอไอในอ่านว่าใน ตอไอไตอ่านว่าไต หอไอไห อ่านว่าไห นะครับต่อไปเรามาผสมคำสระอื่นบ้างนะครับผสมคำสระอื่น ตออีตีอ่านว่าตี นออีนีอ่านว่านี นออะนะอ่านว่านะ ต่อไปครับนออูนูอ่านว่านู ทออูทูอ่านว่าทู กอเอเกอ่านว่าเก เราลองผสมสระอื่นแล้วนักเรียนพอได้นะครับดีมากนะครับ คราวนี้เรามาดูมาฝึก แจกลูกคำนะครับตามคุณครูมานะครับ มาดูคำแรกนะครับมาแจกลูกคำสระไอไม้มลายกันนะครับ พยัญชนะเราจะสีดำส่วนสระจำไว้นะครับจะเราจะใช้สีแดงเป็นสระ ปอไอไปอ่านว่าไปดอไอใดอ่านว่าใด ขอไอ ไข อ่านว่าไข วรรณยุกต์เรายังไม่ต้องนะครับ ทอไอไถอ่านว่าไถ พอไอไผอ่านว่าไผ หอไอไหอ่านว่าไห มอไอไม่อ่านว่าไม่ฟอไอไฟอ่านว่าไฟ งอไอไงอ่านว่าไง รอไอไรอ่านว่าไร วอไอไวอ่านว่าไว วอไอไว อ่านว่าไววอไอไวอ่านว่าไว รอเอเร รอไอไรเรไร กระดกลิ้นด้วยครับชอเอเฉ ชอไอไฉอ่านว่าเฉ ไฉ มออะมะฟอไอไฟอ่านว่ามะไฟ สระอำเรายังไม่เรียนนะครับวงกลมอยู่บนฟ้ากออำกำรอไอไร กำไล มออีมีฝอไอไฟอ่านว่ามีไฟ ออะอะรอไอไรอะไร ถอไอไถ รอไอไร ไถ ไร คราวนี้เรามา หัดอ่านบทที่สิบเอ็ดกันนะครับเธอจะต้องอ่านแล้วส่งคลิปมาให้คุณครูดูด้วยนะครับ เรามาดูรูปภาพนะครับ มีผู้ชายนะครับกำลังถือ กระได กระไดจะไปไหนอยากรู้อยากทราบเรามาฝึกอ่านกันนะครับจะได้รู้เรื่องนะครับว่าเรื่องราวที่เราเห็นในภาพนั้นคืออะไร อ่ามาดูนะครับถอไอไถ ตาถีไถนา ตาถีไถนาดี ปอไอไป อา ไปนา อาไปดู ตาถีไถนา มาดูบรรทัดที่สามขอไอไข ไขนาฬิกา บิดาแปลว่าพ่อ ไข นาฬิกาสิบเอ็ดทีดอไอได กะได อาถือกะได มาไข นาฬิกา ฟอไอไฟ อาถือไฟ ไปหาปู ตาไฟ มีมะไฟ นะครับให้นักเรียนไปฝึกอ่าน จนคล่องนะครับใน บทที่สิบเอ็ดเรื่องสระไอไม้มลายให้คล่องแล้วไปอ่านให้ผู้ปกครองฟังแล้วมีลายเซ็นจากผู้ปกครองนะครับในหน้าสิบเอ็ดนี้ด้วยนะครับ เหมือนเดิม คราวนี้นะครับ เราฝึกอ่านกันไปแล้ว นะนักเรียนนะครับนี่คือสระไอที่เราเรียนไป เบื้องต้นไปแล้วนะครับสระไอนี้เป็นสระที่ เสียงยาวหรือเสียงสั้น ลองทำเสียงลากเสียงสิครับไอ ไอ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 อ่าเสียงขาดหายลากไม่ได้ฉะนั้นสระไอไม้มลายก็เป็นสระเสียงสั้นนะครับเป็นสระเสียงสั้น นะจะอยู่ตำแหน่งของมันนะครับจะอยู่ตรงไหนครับ หน้าพยัญชนะ เสมอ นะครับสระไอจะอยู่หน้าพยัญชนะเสมอ นะครับ ฉะนั้น นักเรียนจำไว้ให้ดีว่าไอ เป็นสระเสียงสั้นตำแหน่งอยู่หน้าพยัญชนะ นักเรียนไปฝึกร้องกันบ้างนะครับไปฝึกร้องเพลงสระไอไม้มลายนะครับได้แล้วร้องใส่ซาวดนตรีส่งคลิปมาให้คุณครูฟังนะครับ ให้นักเรียนไปฝึกอ่านให้คล่อง เราจะได้อ่านหนังสือเก่งนะครับ เราจะได้เรียนไป ได้รวดเร็วพร้อมๆกับคุณครูนะครับวันนี้เราพบกัน เท่านี้นะครับ ชั่วโมงหน้าเรามาเรียนสระ อื่นกันต่อไปนะครับเราจะ เรียนเรื่องสระอะไร มาเจอกันชั่วโมงหน้านะครับ วันนี้ เราพบกันแค่นี้นะครับสวัสดีครับ